โอ้ว้าวพ่อหนุ่มรูปหล่อที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เป็นใคร ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้ว่าเขาเป็นใคร อย่าลืมที่จะเก็บคำตอบเอาไว้เงียบๆ ใช่ตอบในใจก็พอไม่ต้องพิมพ์คอมเมนต์ เดี๋ยวผมค่อยเฉลยเองในคลิปโอเคป่ะ ในวันนี้คุณผู้ชมครับเราครับผมยังอยู่กันใน Toilet Tower Defense กับหนึ่งตัวที่ผมยังติดค้างพวกคุณเอาไว้ยังไม่ได้รีวิว Oh my god ตัวนี้เลย Titan Clover Man เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความสามารถของ mythic ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะโหดแค่ไหน ผมจะลองเอาไปเล่นใน Endless Mode ดู ได้ข่าวว่าอัปเดตนี้นั้นเขาเปลี่ยน map ใหม่แล้วด้วยท่าทางน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดู wave สูงสุด 120เหรอโอ้กระจอกเดี๋ยวดูพี่เป็นตัวอย่างไอ้น้อง ต่ำๆเลย wave 125i พระเจ้าช่วย นี่ฉันอยู่ในนรกหรอกเลยเนี่ย ว้าวปลาหมึกยักษ์สภาพนี่เหมือนปลาหมึกตากแห้งนะครับ ผมคิดว่าเขาตายแล้วแหละ Oh my god look at that คุณผู้ชม เราต้องรีบเตรียมตัวแล้ว อย่างแรกผมต้องเอา Green Laser Camera Man ออกมาก่อน เจ้าหมอนี่จะถือว่าเป็นตัวเคลียร์ wave แรก ๆ ได้ดีมาก เดี๋ยวดูคุณผู้ชมจำคำพูดผมไว้นะครับ ต่ำๆ wave 125i ผมว่าเราเลิกเล่นมุกนี้ดีกว่า แม่งโคตรฝืดฮันแน่ เดี๋ยวนี้เอาตัว Spider Toilet ออกมาอย่างไวเลยนะ คิดแล้วว่าเรื่องแค่นี้นั้นจะเป็นอุปสรรคกับเราไม่เป็นอุปสรรคกับเราเลยแม้แต่น้อยกด skip แม่ง เฮ้ย เงินผมพอแล้วนี่หว่าได้เวลาอัญเชิญ Titan Clover Man ออกมา โอ้ มันมีกี่วงวะเนี่ย เฮ้ย มันมีหลายวงมากๆเลยอะ วางเลยเอ้ย วัดวาง อันนี้มันก็วาง lucky block ลงเหมือนกัน แกวางอะไรวะเนี่ย มี lucky block ด้วยคุณผู้ชม What is that?
Hello.
มันเหมือนคล้ายๆเป็นป้อมเหรอ ดูดิ มันวางงานหนึ่งแล้ว ว้าว strong lucky block ถ้าเกิดเจ้าพวก toilet พวกนี้มันชนแล้วมันแตกมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันจะมีการสุ่มของให้กับเราหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะไม่มีบางทีผมอาจจะมั่วไปเอง นั่นไงมันวางอีกแล้ว เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นคุณผู้ชมเนี่ยเราวางอีกแล้ว เฮ้ยเจ๋งจังเลย โคตรเท่ โคตรหล่อเท่ บอกเลยเจ้าพวก toilet แกนะไม่รอดแน่ ดูการโจมตีของเขานะครับ สีเขียวๆน่าจะเป็นเลเซอร์ ส่วนสีแดงน่าจะเป็นการโจมตีหมู่ ส่วนสีเหลืองที่แบบอยู่ล้อมรอบตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการวาง lucky block ฮ่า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  เฮ้ยเจ๋งจังเลย อัปเกรดก่อนเลยนะ อัปเกรดก่อนเลย คืออยากจะบอกแบบนี้ครับผม damage เขาอาจจะดูแล้วเพลียๆนิดนึงนะ แต่สิ่งที่ไม่เพลียคือเขาสามารถวาง lucky block ได้ นี่อะไรเนี่ย money lucky block เลือด72,000บอกเลย ถ้าผมนะครับ เอาเจ้าหมอนี่มาแบบ full team ต่ำๆเลยต้องแบบ wave 125 i กูขอโทษ กูไม่เล่นอีกแล้วฮันเน่ฮันเน่คิดจะผ่าน lucky block นี่ไปได้เหรอ มันผ่านไม่ได้ ตัวกูโหดเกิน สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นกิมมิคของอัปเดตในครั้งนี้คือคุณเห็นไหมเงินครับผมส่วนใหญ่มันจะลงท้ายด้วย 777 เป็นเลขlucky number นะครับของฝรั่งเขาตายแล้ว lucky block เต็มตรงนี้เลยบอสก็มาแล้วเลยเป็นแสนเลยแป๊บหนึ่งผมอัปเกรดก่อน ตรง lucky block เป็นแสนเลยเหรอเป็นแสนเลยเหรอพี่โอ้โห เป็นตัวที่แบบเน้นการป้องกันระดับสูง มันเทพเกินไปแล้วว่ะนี่กด skip เลยดิ ยังไงยังไงบอสก็ผ่านมาไม่ได้อะคุณผู้ชมเนี่ยถามจริงมันจะผ่านมา <laughs> ชน lucky block ไม่กี่กล่องก็ร่วงแล้วอะเพื่อเป็นการเพิ่มความโกงแล้วเราก็ผมจะใส่ DJ TV Man เข้าไป เฮ้ยตัวระเบิดอย่างนั้นเหรอห้ามเข้าใกล้ นี่ไงล่ะ สบายแล้วดูกำแพงที่ผมสร้างเอาไว้เจ้าตัวน้อยแกน่ะผ่านกำแพงตรงนี้มาไม่ได้หรอกนะไหนๆก็ไหนๆจัดอีก777แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคือตั้งแต่ผมอัปเกรดนะครับ DJ TV Man มาเกมของผมมันมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นเว้ยผมไม่รู้ว่าคุณได้ยินหรือเปล่าแต่คุณจะต้องซูมมันใกล้ๆนิดนึงคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม คุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนั่นไหม ไม่จริงนี่มัน เสียงของเกม Genshin Impact นี่นะ Genshin Impact เป็นเกม Open World ผจญภัยสำรวจโลกสุดมันเพื่อตามหาคำตอบจากเทพเจ้าประจำธาตุทั้ง7จงเตรียมตัวค้นหาความมหัศจรรย์ตลอดการเดินทางโดยมีไพมอนไกด์ตัวน้อยผู้มีจิตใจอ่อนโยนที่จะร่วมฝ่าฟันภารกิจไปกับคุณเกมนี้เล่นได้หลากหลายแพลตฟอร์มทั้งบน PlayStation 4 5 iOS Android และ PC มี quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจภาพสวยมีเรื่องราวน่าติดตามและที่สำคัญตัวละครออกแบบมาดีจนต้องลอง ว้าวเกมนี้เล่นสบายๆ เล่นได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็น hardcore gamer หรือไอขี้แพ้ gaming วัยกลางคนแบบผม เงินผมได้มา 25,000 พอดีเราจะทำการอัปเกรดเจ้าหมอนี่ให้เต็มเลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับการอัปเกรดเจ้าหมอนี่มันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ ต้องเอาเหล่าไททันออกมาเพิ่มเพื่อเป็นการช่วยกันสร้างป้อม <laughs> นี่เป็นไงช่วยกันสร้างป้อมเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง lucky block สีดำผมเพิ่งเคยเห็นมันคืออะไรเนี่ย Fortify เหรอหรือว่า Fortify วะ Lucky Block oh my god 900,000 ทำไมนายถึงไม่สร้างแต่อันนี้ออกมาวะเอา lucky block กระโปงกระโปงพวกนี้ออกไปได้ไหมเอาสีเหลืองออกไปนะครับและแทนที่ด้วยสีดำทั้งหมด ผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นอะไรที่ epic มากๆเนี่ยคือมันตีไม่เข้าเลยเว้ยพวกตัวธรรมดาเนี่ยตีไม่เข้าแถมโดนขี่บนหัวอีก ยอดเยี่ยมมากเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งนะครับ lucky block แบบด่วนๆเลยนะเพราะว่ากลายเป็นว่า lucky block เป็นตัวทำ damage นะครับสูงสุดให้กับเราไม่ใช่ตัวไททันไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมอัปเกรดตัวนี้จนเต็มอีกรอบหนึ่งก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ได้โดน boost นะครับ จะสังเกตได้ว่า damage เขานั้นน้อยกว่าตัวที่โดน boost ก็แง่ล่ะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ผมพยายามที่จะเล่นแบบฉลาดฉลาดนะครับ ก็คือไม่ต้องกด skip เพื่อที่จะยื้อเวลาให้เจ้าพวกนี้ผมมันสร้าง lucky block ขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันให้กับฐานเรา ตัวอึดมันเยอะขึ้นจริงๆเว้ย เนี่ยมันเหมาหมดเลยอะบางทีนะครับหนึ่งตัวแม่งเหมาหมดทั้งเซ็ต เหมาหมดทั้ง lucky block เปิดเองคนเดียวไม่แบ่งใคร เออ เอาดิ เอาดิ จะมาก็มา นะ จะมาก็มา คิดว่าพวกแกนั้นอึดขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่ไงศัตรูตัวฉกาจของฉันเลือด800,000โอ้แย่แล้วตอนนี้
Hello.
คุณผู้ชม เจ้าหมอนี่เวลาหายตัวบางทีมันก็ไม่ take damage จาก lucky block เว้ย ผมไม่รู้ทำไม นี่นี่นี่คุณดู คุณดู ดูดิ มันเอา lucky block กูไปแต่มันไม่โดน damage นะ พระเจ้า ผมเกลียด UFO โอ้ พระสงฆ์ ไม่ ไม่ไม่ไม่ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ตัวเลือดเป็นล้านเหมาทุกกล่องเลย คุณผู้ชมครับ เหมาทุกกล่องที่ฉันมีอยู่ ยังอย่าพึ่ง อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ได้โปรด โอ้โห กล่องหายเกลี้ยงนะครับ ฉันนั้นอุตส่าห์ทำงานอย่างยากลำบากกว่าจะวางได้แต่ละกล่อง เจ้าพวก toilet บ้าพวกนี้เดินชนแป๊บเดียวหายหมดเลย ทำไมผมชอบตัวนี้วะ ถึงแม้ว่าเขาน่าจะโจมตีไม่แรงคุณผู้ชมแต่กิมมิคของเขามันเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็สุดยอดมากๆเลยทีเดียว ผมจะวางมันไว้อีกหนึ่งตัวเพื่อที่เขานั้นจะได้รับ boost นะครับ นี่ถือว่าเป็นอัปเดตที่ผมชอบมากๆเลยคุณผู้ชม ถือว่าแปลกใหม่มากๆนะครับ พอเรานั้นพูดมาถึงเรื่องอัปเดต คุณรู้หรือเปล่าว่า Genshin Impact กำลังมีอัปเดตใหม่ ณ ตอนนี้เกมกำลังมีอัปเดตใหม่ patch เวอร์ชั่น 4.5 คมดาบตัดภูษา เพิ่มตัวละครสุดวีประดับ 5 ดาว ชิโอริ ช่างตัดเสื้อสายฟ้าฟาด เจ้าของร้านชิโอริยะบูติกดีไซเนอร์ชื่อดังของฟอนเทน และตัวละคร rerun สุดหล่อเท่ อาราตากิ อิโตะระดับ 5 ดาว นั่นก็คือตัวละครที่ผมกำลังคอสเพย์อยู่นี่ไงล่ะ เกิดเป็นคนหล่อนี่ลำบากจริงๆ ยังไม่พอเพิ่มระบบหนังสือฝึกฝนเอาไว้ช่วยผู้เล่นหน้าใหม่ แถมมีรางวัลให้ด้วย หรือใครที่เป็นทาสแมวก็สามารถไปร่วมเล่นกิจกรรม Feline Fortress f e r d e c y เพื่อเป็นการจำลองการลูบหัวแมวและเล่นกับแมว simulator พวก you สามารถดาวน์โหลดเกมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับผมแล้วนี่ถือว่าเป็นเกมที่ควรค่าแก่การลองเล่น เพื่อได้รับรางวัลชนะเลิศจากเกมอวอร์ดสาขาเกมโทรศัพท์ที่ดีที่สุดมาแล้วด้วย เกมดีขนาดนี้รอช้าอยู่ใหญ่ ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูรับรองได้เลยว่า พวกนายนั้นจะไม่เสียใจเจ้าพวกเด็กน้อย คุณผู้ชมคิดว่ามันพอเป็นไปได้ไหมที่แบบอย่างน้อยๆผมจะต้องไปแตะแบบ wave 80 อย่างเงี้ยผมอยากจะเห็นDual Cargo Toilet นะครับเพราะครั้งที่แล้วผมแค่เปิดวิดีโอให้คุณผู้ชมดูอย่างเดียวไงแต่คราวนี้ผมอยากจะเจอเขาแบบตัวจริงเสียงจริงสิ่งหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะครับคือเจ้าหมอนี่นั้นจะพาผมไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าคงไม่ถึงแหละนะโอเคเริ่มไปไม่ถึงละใช่นี่มันแย่มากๆคือคำสอนนะครับของผมในคลิปนี้อย่าได้กด skip แม้แต่ wave เดียว อันนี้ผมยังไม่ได้กด skip ตอนนี้มันเริ่มที่จะแบบ ทำลายเกาะและหลุดรอดไปยังจุดที่สุดอันตราย จุดอันตรายคือถ้าเกิดมันผ่านตรงนี้ไปได้กูจบแล้วนะครับ GG ถึงแม้ว่ามันจะมีกล่องฉุกเฉินเอาไว้ป้องกันอยู่ตรงด้านหลังนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้กล่องพวกนี้นั้นมันสามารถช่วยได้มากแค่ไหนกันเชียวว่าไงนะ Frost Skeleton เลือด 12 ล้านอย่างนั้นเหรอเกือบ 13 ล้านผมคิดว่าเรานั้นจะยังชิวๆอยู่ผมสร้างเจ้าหมอนี่เอาไว้เผื่อว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับหลุดออกมาเว้ยและไอตัวนั้นมันจะต้องเจอกับเหล่า lucky block ที่เจ้าหมอนี่สร้างเอาไว้ไง 18,500 IQ ไหนดูดิ บอสอย่างแกน่ะจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าโอ้ไม่นะมันเดินมา จะเกินครึ่งทางแล้วแล้วเลือดมัน ยังลดไม่ถึงครึ่งเลยเฮ้ยอย่างนี้เราก็แย่แล้วดิฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าแกโดน slow down หนุ่มหน่อยอะ บอกเลยตอนนี้เหลือแค่แกคนเดียวแล้วตอนนี้แกทำได้แค่สวดมนต์เท่านั้น ขอให้แกนั้นขึ้นสวรรค์ไม่แกลงนรกเต็มๆเลย ไม่จริงอ่ะ เฮ้ยมันหลุดมาได้ยังไงเนี่ยเพื่อนทำอะไรสักอย่างดิ มีกล่องลัคกี้บ็อกคอยป้องกันเอาไว้อยู่นี่เก็บหมดเลยคุณผู้ชมเก็บทุกแต้ม <laughs> แย่ละเก็บทุกแต้มเลย โอ้ โอ้ผ่านไปแล้ว แต่ละ wave กูจะเป็นลม บอกเลยว่าการที่นายนั้นจะผ่านมาตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะผมได้พยายามปิดนะครับช่องโหว่ของผม ให้ได้มากที่สุดนั่นคือการวางไททันเอาไว้รอบๆคุณผู้ชมเพื่อให้ทุกที่นะครับผมมันมีกล่องแล้วเจ้าพวก toilet ก็จะ sad oh my god sad จังเลยเป็นไงล่ะเจอกล่องทุกที่เฮ้ย เจ้าพวกนี้เลือดเยอะจังเลยอะ หรือว่า ไม่หรือว่าแกนะไม่รอดอยู่แล้วลาก่อนเห็นแล้วสบายใจตัวเลือด20 ล้าน2ตัว ฮ่าฮ่า Man I'm dead ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถือว่าให้กำลังใจตัวเองนะครับผมเล่นมาไกลแล้ว
Man, I'm dead.
ไกลมากๆด้วยโคตรหล่อเท่เลยว่ะงั้นคงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันส่วนตัวนะครับผมชอบตัวนี้มากๆมันแปลกใหม่ดีคุณผู้ชมถึงแม้ว่า damage นั้น ผมไม่รู้ดิอาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้มั้งเมื่อเทียบกับตัวนี้แล้ว damage ตัวนี้สูงกว่าโคตรแต่ไม่เป็นไรถึงอย่างนั้นเขาก็เป็น unit ที่ดีมากๆอยู่ดี ถามว่าควรมีไหม ก็ควรมีแหละ สุดท้ายแล้วจริงๆ ขอฝาก Genshin Impact เอาไว้หน่อยนะครับ ใครคนไหนที่อยากเล่นก็ดาวน์โหลดได้ลิงก์ด้านล่างเลย ขอขอบคุณ Genshin Impact ที่ทำให้พวกเราและทีมงานไม่ต้องกินมาม่าในเดือนนี้ เย้